รวม Kamen Rider Extra Final Form EP 2 ตัวแรกนะครับ Kamen Rider Ghost Tenka Toitsu Damashi ร่างนี้ก็ปรากฏตัวใน 5 ไอ้มดแดงปะทะดรแพ็กแมนนะครับ ร่างนี้ก็ดูสวยใช้ได้นะ ไม่มีอะไรมาก ตัวต่อไปนะครับ Kamen Rider Shin Spectre ปรากฏตัวใน Ghost Rebirth Kamen Rider Spectre นะครับ ร่างนี้ก็เป็นร่างพิเศษของ Kamen Rider Spectre เลยนะครับ ถือว่าเป็นร่างที่สวยงามมากๆ ตัวต่อไป Kamen Rider Ex-Aid Novel Gamer Level X นะครับ ร่างนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะ ผมว่ามันขาวล้วนๆนะแต่ก็ดูเท่ดีนะครับ ร่างนี้ปรากฏตัวในนวนิยายของ Kamen Rider Ex-Aid นะครับ ต่อไป Kamen Rider Laser Level X โดยรวมร่างนี้ก็คล้ายกับ Level 3 นะครับ ปรากฏตัวในตอนพิเศษ Kamen Rider Genmu ปะทะ Kamen Rider Laser นะครับ ต่อไป Kamen Rider Genmu God Maximum Gamer Level Billion ก็เป็นเกนมุเลเวลล้านนะครับ ถือว่าเลเวลแม่งโคตรโมอันนี้ไปเก็บความรู้นะครับ จริงๆ ความเก่งของเลเวลมันไม่ได้แบบห่างชั้นกันขนาดนั้นหรอกนะครับ มันแค่แบบเป็นตัวเลขที่กำหนดมาเล่นๆเฉยๆ คือแบบเป็นชื่อฟอร์มเฉยๆอะอย่าง Kamen Rider Laser Level X เนี่ยมาปะทะกับไอ้มาไรเดอร์เกนมุเลเวลล้านเนี่ย คือตัวเลขมันต่างกันมากๆ แต่จริงๆ พลังมันก็ไม่ได้ต่างกันแบบเยอะขนาดนั้นนะครับ โดยรวมผมชอบนะครับร่างนี้แม่งขว้างดวงจันทร์ได้อะแถมสู้ชนะโครนอสด้วยนะ สุดยอดจัดนะครับร่างนี้ ร่างนี้ก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Genmu ปะทะ Kamen Rider Laser นะครับ ต่อไป Kamen Rider Genmu Muso Gamer ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Outsider ตอนที่ 0 นะครับ บอกเลยผมชอบร่างนี้นะ มันเหมือน Ex-Aid Hyper Muteki ดี ดูเฟี้ยวดีนะครับ ทั้งหยุดเวลาได้และใช้ Rider Kick แบบวาร์ปเหมือน Rider Ex-Aid Hyper Muteki เลยนะ โคตรเฟี้ยว ต่อไป Kamen Rider Genmu Hyper Fumetsu Gamer ร่างนี้ก็เป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากร่างมูโซเกมเมอร์นะครับ เรียกได้ว่าใช้มูโซเกมเมอร์ยังไม่คุ้มเลยแม่งได้ร่างใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็ปรากฏตัวใน Kamen Rider Outsider ตอนที่ 5 นะ แล้วก็ตอน 6 ตอน 7 อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไป Kamen Rider Build Cross Build Form ร่างนี้นะครับก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Build The Movie Be the One เป็นการรวมร่างระหว่างเซนโตะแล้วก็บันโจนะครับ คือแม่งเอา2คนนะรวมร่างกันเลยนะ ก็โคตรเฟี้ยว ต่อไป Kamen Rider Build Rabbit Dragon Form ร่างนี้ก็ปรากฏตัวในตอนสุดท้ายของ Kamen Rider Build คือตอนที่ 49 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นร่างที่มี Impact ระดับหนึ่งเสียดายมันเป็นแค่ CG นะครับ มันไม่ได้ทำชุดจริงขึ้นมาไง และบันโจกับคิริวเซนโตะเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในคู่หูมาสค์ไรเดอร์สุดเท่เลยนะครับ ต่อไป Kamen Rider Cross Evo แต่ว่าในหนังเนี่ยมันเรียกว่า Cross Max นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะร่างไหนกันแน่ แต่ใน Official เนี่ยมันเรียกว่า Cross Evo เนี่ยแหละครับ ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Build New World Kamen Rider Cross เรียกได้ว่าเป็นอีกร่างหนึ่งของ Masked Rider Cross ที่สวยงามมากๆนะครับ ต่อไป Kamen Rider Grease Perfect Kingdom ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Build New World Kamen Rider Grease นะครับ เรียกได้ว่าร่างนี้ก็เป็นร่างที่ผมชอบระดับหนึ่งนะ คือ Masked Rider Grease เนี่ยแม่งไม่ค่อยมีร่างที่เท่เท่าไหร่นะ ร่างแรกก็ไม่เท่ ร่างน้ำแข็งเนี่ยแม่งก็เป็นแค่ร่างแรกย้อมเป็นสีฟ้าแค่นั้นเองนะ คือผมไม่ชอบเลย แต่พอมาเป็นร่าง Perfect Kingdom เนี่ยโห เท่มากเลยนะ คือมันเอาดีไซน์ของลูกน้องของ Masked Rider Grease เนี่ยมาติดตัวแม่งก็เฟี้ยวอยู่นะครับ แถมแม่งบิวว่าลูกน้องแม่งตายแล้วด้วย มันก็เลยยิ่งแบบโหดจัด พอสุดท้ายคิริวเซนโตะก็มาเฉลยนะครับว่าแม่งโกหกเฉยๆ จริงๆ ลูกน้องมันไม่ได้ตายหรอก ต่อไป Kamen Rider Evil X ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Outsider ตอนที่ 5-7 นะครับ ร่างนี้โดยรวมก็เท่สวยงามนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่น่าจดจำของโลกโทคุเลยนะครับ
แปลงร่าง ฉันคือมาสไรเดอร์
ต่อไป Kamen Rider Oma G.O. ก็ปรากฏตัวในตอนที่ 49 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจอมมารนะเท่ใช้ได้ ต่อไป Kamen Rider G.O. Oma Form ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider G.O. Over Closer นะครับ ร่างนี้โดยรวมผมชอบนะ ผมว่าแม่งเท่ดีอะเหมือนแม่งอัปเกรดจาก Oma G.O. มานะครับ แต่ว่าข้างหลังมันดูโล่งไป ข้างหลังแม่งไม่สวยเลย ต่อไป Kamen Rider Geiz Majesty ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider G.O. Next Time Grace Majesty นะครับ ก็เป็นร่างพระรองสุดเท่ขวัญใจมหาชนนะครับ มั้ง ต่อไป Kamen Rider Zero One Real Rising Copper ร่างนี้ก็เป็นร่างที่โคตรเท่ของ Kamen Rider Zero One อีกแล้วนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 45 ร่างนี้โดยรวมก็เหมือนร่าง Rising Copper ปกติเลยนะครับ แต่โพไกคีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีรุ้งนะ เปลี่ยนเป็น Real Rising แทนนะครับ โดยส่วนตัวผมว่ามันดีมากๆ เพราะว่า Rider Zero One เนี่ยร่างปกติมันเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะ อันเนี้ยแค่เปลี่ยนโพไกคีแต่ว่าดีไซน์เป็นร่างปกติ เพื่ออัพค่า status อัพค่าพลังให้มากขึ้นผมว่าแม่งโคตรดีเลยนะครับ ต่อไป Kamen Rider Zero One Hell Rising Copper ร่างนี้นะครับก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Zero One The Movie Real Time นะครับ ก็เป็น The Movie ที่สนุกมากๆ และเป็นอีกหนึ่งร่างที่โคตรเท่โคตรเบียวของ Kamen Rider Zero One นะครับ ต่อไป Kamen Rider Orthros Vulcan ก็เป็นการผสมผสานระหว่าง Kamen Rider Naki และ Kamen Rider Vulcan นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 44 มันไม่น่าได้ร่างนี้มาในช่วงที่ฮารุโตะเสียอีสึไปนะ ช่วงนั้นคือฮารุโตะกำลังเบียวนะ ใครมาห้ามอะไรนี่ก็คือกระทืบหมดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระสอบทรายในร่างใหม่ ต่อไป Kamen Rider Vulcan Lone Wolf นะครับ ก็เป็นร่างหมาป่าเดียวดาย ปรากฏตัวครั้งแรกใน Zero One Kamen Rider Vulcan and Valkyrie นะครับ เรียกได้ว่าเป็นร่างที่ขลังจริงๆนะ ปรากฏตัวครั้งเดียวแล้วก็ไม่อยาก spoil นะครับ ไปหาดูได้นะครับ ร่างนี้คือโคตรเท่ ต่อไป Kamen Rider Arc Zero One ตัวนี้ก็ปรากฏตัวในละครเวทีของ Kamen Rider Zero One นะครับ ต่อไป Kamen Rider Almighty Saber ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 47 นะครับ คือก๊อป Zero One ร่าง Real Rising มาเลยนะครับ สงสัยอยากให้ร่างแรกของตัวเองเนี่ยเก่งบ้างนะครับ ต่อไป Kamen Rider Saber Ultimate Bahamut นะครับ ร่างนี้ก็ปรากฏตัวในละครเวทีของ Kamen Rider Saber นะ โดยรวมดีไซน์ก็สวยเท่ใช้ได้เลยนะ มันมีมังกรอยู่แบบตรงไหล่สองข้างแล้วก็ตรงอกอะ่ะ ดูเฟี้ยวดีนะครับทำไมร่างนี้มันไม่ปรากฏในซีรีส์วะ เนาะร่างนี้ดูดีนะ ต่อไป Kamen Rider Revice Shin ร่างนี้ก็ปรากฏตัวในละครเวทีของ Kamen Rider Revice นะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อไป Kamen Rider Light Marvelous ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Revice Forward Kamen Rider Light and Evil and Demon นะครับ ตอนนี้ก็ยังหาดูไม่ได้นะ แม่งไม่มีสตรีมมิ่งไหนลงเลยนะครับ
キリさせようか。
ต่อไป Kamen Rider Geats Oneness ก็เป็นการรวมพลังของ Kamen Rider Geats Kamen Rider Tycoon Kamen Rider Nago Kamen Rider Buffa Kamen Rider Punk Jack Kamen Rider Kaiwo และ Kamen Rider Ropo นะครับ เรียกได้ว่าเป็นร่างที่ย้อมแต่ก็ดูดีระดับหนึ่งนะ แค่สีสันมันเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Geats 4S กับจิ้งจอกดำ ต่อไป Kamen Rider Buffa Potion Race ร่างนี้ก็เป็นอีกร่างหนึ่งที่เท่ของ Masked Rider Buffa นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Geats Jamato Awakening ก็เป็น movie ที่สนุกระดับหนึ่งเลยนะครับ ชอบกีดปะทะกีดนี่แหละ พระเจ้ากับพระเจ้านะปะทะกันสนุกดีนะครับ ต่อไป Kamen Rider Miracle Gotchard นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Gotchard The Future Daybreak นะครับ เป็นร่างที่สวยใช้ได้เลยนะ ต่อไป Kamen Rider Gotchard Ultimate Steam Hopper ร่างนี้ก็เหมือนร่างปกติทุกประการเลยนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละพลังเพิ่มมากขึ้น ก็เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดู Masked Rider Gotchard นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมากเท่าไหร่ ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 50 นะครับ ต่อไป Kamen Rider Gotchard Legend Liner ปรากฏตัวครั้งแรกในละครเวทีของ Kamen Rider Gotchard นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแต่โดยรวมคือสวยนะครับ ในเรื่อง Mask Rider Gotchard เนี่ยหลายคนพูดว่าเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยสนุกนะ แต่ต้องยอมรับว่าหลายๆร่างของ Mask Rider Gotchard เนี่ยคือมันดูดีเลยนะ แม่งดูสวยอะหลายร่างเลยอะแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ CG ในหนังแม่งดูไม่ได้เลย แถมเนื้อเรื่องแม่งแย่อีกหนักกว่าเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะเปิดดูแล้วก็รีวิวด้วยตัวเองเลยนะ ต่อไป Kamen Rider One Varus GT ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า แต่น่าจะใช่แหละ ร่างนี้นะครับก็ปรากฏตัวใน Kamen Rider Gotchard Graduation ก็เป็นตอนพิเศษของ Mask Rider Gotchard นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Kamen Rider Extra Final Form นี่คือทั้งหมดที่มีแล้วนะครับ เท่ากับว่าเราปิดซีรีส์นี้ไปแล้วนะ ส่วนร่างอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดเนี่ย ไม่มีแล้วนะ คือผมพูดหมดแล้ว ปัจจุบันในปี 2025 เนี่ย นี่คือร่างสุดยอดพิเศษของไรเดอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันสมัครสมาชิกกันมาเยอะๆนะครับ ฝากไปกดไลค์เพลงผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ